สวัสดีครับดาวโรงเรียน
อืม สวัสดี
เฮ้ยนี่แกฉันยืนอยู่ข้างหน้าไม่เห็นเหรอมาสวัสดีก่อนฉันได้ไงฮะก็ไม่เห็นจะเกี่ยวนี่ครับใครสวัสดีก่อนก็ได้นี่
อ่าอ่าเอาละเอาละว่าแต่นายสองคนมีอะไรล่ะ
คือเย็นนี้ฉันว่างอ่ะฉันเลยว่าอยากจะมาชวนเธอไปลองกินข้าวกับฉันหน่อยได้ไหมไปเดินเที่ยวเล่นกันด้วยอ่ะเออแต่ผมอยากจะชวนคุณดาวโรงเรียนไปติวหนังสือกับผมที่ห้องสมุดนะครับโอ้ยคิดได้ไงนะฮะมาชวนสาวไปติวหนังสือเนี่ยนะแบบเนี้ยไม่มีวันติดติดหรอกเออถ้าอย่างนั้นคุณดาวโรงเรียนอยากไปที่ไหนผมพร้อมพาไปทุกที่เลยนะครับเออยังไงก็ได้แต่ไม่ใช่วันนี้แต่ผมว่างแค่วันนี้วันเดียวครับวันอื่นผมต้องติวหนังสือสอบแล้วไม่ได้วันเนี้ยดาวโรงเรียนอ่ะเขาต้องไปเที่ยวกับฉันก่อนแกไปหาเวลาวันอื่นแล้วค่อยมาชวนดาวโรงเรียนไปละกันเออไม่ได้จริงๆครับผมขอก่อนได้ไหมครับเฮ้ยจีบสาวนะเว้ยจะมาขอกันก่อนได้ด้วยเหรอผมขอจริงๆนะครับคือท่านแม่ของผมเขาอนุญาตให้ผมพักแค่วันนี้วันเดียวอะแล้วหลังจากวันนี้ไปผมจะต้องอ่านหนังสือทุกวันจนกว่าจะสอบเสร็จนู่นนะครับผมถึงจะว่างอะเออนั่นมันก็เรื่องของมึงแต่ยังไงวันเนี้ยดาวโรงเรียนอะเขาต้องไปเที่ยวกับฉันก่อนเว้ยงั้นให้คุณดาวโรงเรียนเขาตัดสินดีกว่าครับว่าจะไปติวหนังสือกับผมแบบปลอดภัยไม่น่ากลัวหรือว่าจะออกไปเดทไปเดินเที่ยวกับคนที่ดูท่าทางอันตรายแบบนี้ครับอ้าวเอ้ยนี่แกจะด่าฉันว่าฉันอันตรายงั้นเหรอก็ดูสิครับถ้าเกิดผมเป็นคุณดาวโรงเรียนน่ะผมไม่มีวันไปกับคุณแน่นอนน่ะหน้าต่างของคุณเหมือนจะพาไปข่มขืนไม่งั้นก็ปล้นชิงทรัพย์อะครับแก แกพูดอะไรนะแกว่าหน้าตาฉันเหมือนโจรนั่นเหรอก็จริงนี่ครับเหมือนจริงๆนะแกไอ้จ้าไอ้เอ้ยเฮ้ยเหมือนโจรนะคุณนะครับเหมือนโจรบ้านแก
ผมก็
เฮ้ย
เดี๋ยวมังออนสุวรรณี
เอ่ออัครเดช
คือฉันมีข่าวดีอยากจะมาบอกเธออะบังออนสุวรรณี
นายมีอะไรอัครเดชรีบพูดมา ฉันจะรีบกลับบ้านอ่ะ
รีบกลับบ้านเนี่ยเหรอเธอกล้าเรียกว่าที่นั่นคือบ้านของเธอแล้วงั้นเหรอ
ก็ที่นั่นคือบ้านของฉันนี่ แต่ถ้านายจะมาชวนทะเลาะอ่ะ ฉันไม่คุยด้วยแล้วนะ ฉันต้องรีบไป ฉันมีเวลาเหลือแค่ไม่กี่วัน ฉันต้องรีบทำงานให้เสร็จเพื่อให้ได้เงินห้าแสนก้อนนั้นมา
คือฉันจะบอกเธอว่าเธอไปยกเลิกได้เลยงานเนี้ยไม่ต้องไปทำอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ นายจะยอมให้ฉันเปิดเผยได้แล้วเหรอ เรื่องที่เราคบกันอ่ะ
อืม
ฮะ จริงนะ จริงนะอัครเดช
อืมจริงดิ
<laughs> โอเค งั้นฉันไม่ทำแล้วงานเนี้ย
อืมฉันจะให้เธออะบอกทุกคนได้เลยว่าเธอมีแฟนแล้วแต่ขออย่างเดียวอ่ะอย่าเพิ่งโพสต์รูปของฉันลงไปนะ
เอ้า จะกลัวอะไรล่ะ เวลาเราเดินไปไหนด้วยกัน อยู่ด้วยกัน คนอื่นเขาก็เห็นอยู่ดี
เออ เรื่องนั้นฉันคิดไว้ว่าเวลาถ้าเดินกับเธอหรืออยู่กับเธอฉันจะขอใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลาก่อนอ่ะ
เอ้าทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ
ก็ฉันอยากให้คนอื่นเขาจินตนาการนี่ว่าแฟนของเธอต้องหน้าตาดีมากแน่ๆถ้าทำแบบนั้นบางทียอดคนติดตามก็อาจจะลดลงไม่เยอะก็ได้นะ
ฮะ ทำไมต้องแบบนั้นด้วยล่ะ
ก็ เธอจงดูหน้าตาฉันดิหน้าตาฉันมันไม่ดีไม่คู่ควรกับเธออะแถมอีกอย่างฉันมันก็จนอะคือถ้าใครรู้ว่าดาวโรงเรียนอย่างเธอ ที่สวยขนาดนี้มา ลดตัวคู่กับฉันทุกคนคงผิดหวังมากแน่ๆอะ
นี่อัครเดช นายคิดว่านายต้องหน้าตาดีขนาดไหนเหรอ นายถึงจะกล้าเปิดตัวคบกับฉันนะฮะ
เออ คือว่า
อัครเดช นายจำไว้นะ นายจำคำนี้ของฉันไว้นะ ฉันรักนายที่นายเป็นนาย ฉันไม่สนใจคำของคนอื่นหรอก ถ้าฉันจะตัดสินใจเป็นแฟนกับใครสักคนน่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาเหมาะสมกับฉันหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าฉันกับเขารักกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ขาดเธอไม่ได้ทำใจไม่ได้ ไม่ยอมสูญเสียเธอไป อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ ให้เธอกลับมา ไม่เคยรักใครไม่ยอม
ก่อนจะไปดูหนังกันต่อทายซิคนนี้ใคร อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ถ่ายกันสนุกสนุกนะ เฉลยท้ายคลิปดูกันว่าใครจะทายถูกครับ
ชีวิตมีแต่เรื่องไว้วันๆอ่ะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอบังออนสุวรรณี
อืม กลับมาแล้วเสี่ยวทวัน เอ่อ ว่าแต่วันนี้เสี่ยวทวันไปไหนไหมอ่ะ ฉันว่าอยากจะชวนไปหาอะไรกินกันสองคนอ่ะ
เออไม่รอไกรทองพยองเดชก่อนเหรอ
เออ คือว่าตอนนี้ฉันหิวมากๆแล้วอ่ะ เสี่ยวทวันพาฉันไปกินข้าวก่อนนะ
อ๋อเออก็ได้แหละแต่ฉันมีบางอย่างอยากจะขอทดลองหน่อยอ่ะ
หึมีอะไรอยากทดลองเหรอ
เออคือฉันอยากรู้ว่าเธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
เออ ไม่ ฉันยังไม่มีหรอก
อ๋อแล้วตอนนี้เธอมีชอบใครอยู่บ้างอ่ะ
อืม มีดิ ฉันมีคนที่ฉันชอบอยู่อ่ะ
ใช่ไกรทองพยองเดชไหมอ่ะ
เออ ไม่ใช่ บ้าหรือเปล่า
อ๋อฉันก็ถามเล่นๆไปงั้นแหละ
<laughs> ทำไมอ่ะ หึงฉันกับไก่ทองพยองเดชเหรอ
<laughs> เออเปล่านะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย
หืม เสียดายจัง ฉันน่ะอยากให้เสี่ยวทวารน่ะหึงฉันนะ
เออทำไมล่ะ
ฉันชอบเสี่ยวทวารไง
อ่าเธอชอบฉันเหรอได้ไงตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่รู้หรอกคำตอบพวกนั้นน่ะ รู้แค่ว่าตอนเนี้ยชอบไปแล้วอะ
เออแต่เธอก็รู้นี่ว่าฉัน
แต่นายก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนี่ ตอนเนี้ยนายกำลังทดสอบตัวเองอยู่ไม่ใช่หรอ
เออก็ใช่
ถ้าอย่างนั้นลองจูบกับฉันไหม
ฮะ
ลองดูไงว่านายอ่ะจะรู้สึกยังไง
เออ
มาลองดูกันนะ
ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้น
เออเดี๋ยวก่อน
ฮะ มีอะไรอ่ะ
นายจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะไปหาบังออนสุวรรณี
เออขอโทษแล้วกันนะคือว่าฉันเคยเห็นนายกับบังออนสุวรรณีอยู่ด้วยกันอ่ะสรุปแล้วนายกับบังออนสุวรรณีเป็นอะไรกันกันแน่
ไม่ใช่เรื่องของนาย รู้แค่ไว้อย่างเดียวว่าอย่าไปชอบบังออนสุวรรณีแล้วกัน หรือหรือว่าที่มาถามแบบนี้ เพราะว่านายชอบบังออนสุวรรณีงั้นเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ได้ชอบ
แล้วจะถามทำไม
ก็ถ้าเกิดว่านายเป็นแฟนกับบังออนสุวรรณีฉันจะห้ามนายไม่ให้ไปบ้านตอนนี้ไง
แล้วจะห้ามฉันทำไม ที่บ้านมันมีอะไรฮะ
คือเมื่อกี้บังออนสุวรรณีเพิ่งจะลองจูบกับเสี่ยวทวารน่ะ
ฮะ ฮะ อะไรนะ จูบงั้นเหรอ
อืมเขาทดลองกันน่ะว่าจะรู้สึกยังไงเวลาจูบกัน
ทดลองจูบกันเนี่ยนะ มันทดลองได้ด้วยเหรอวะ
นั่นดิมันมันทดลองได้ไงวะจูบกันเนี่ย
ทำไมถึงถึงทำขนาดนี้วะเนี่ย
นั่นดิไม่คิดเลยเหรอว่าเกิดฉันมาเห็นฉันจะรู้สึกยังไงอ่ะ
นี่แกพูดแบบนี้แกชอบบังออนสุวรรณีเหรอ
ไม่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ชอบหรอกแต่ระวังแล้วกันเสี่ยวทวารนั่นแหละที่จะชอบอ่ะดูเหมือนบังออนสุวรรณีก็จะชอบเสี่ยวทวารเหมือนกัน
ใช่ที่ไหนเล่า พวกแกสองคนน่ะโดนบังออนสุวรรณีเขาหลอกแล้ว
โดนหลอกหมายความว่ายังไงอ่ะ
ฉันจะบอกให้แล้วกันนะ บังออนสุวรรณีอ่ะถูกแม่ของเสือทวารจ้างมาเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้เสือทวารมันชอบให้มันกลับเป็นผู้ชาย
ฮะจริงเหรอเอ้ยเสี่ยวทวารนี่แกบอกมานะเว้ยเรื่องที่แกพูดเมื่อกี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
เออ เออเออคือ
เอาตอบมาดิวะ
เออจริงเรื่องจริงแม่ของแกจ้างบังออนสุวรรณีมา
อ๋อถึงว่าถึงได้ให้ท่าฉันขนาดนั้น
นี่แกบังออนสุวรรณีทำอะไรกับแกบ้างอะ
ไม่ทำอะไรหรอกมากสุดก็แค่จูบเมื่อกี้แหละ
แค่จูบกันเหรอฮะ
เฮ้ยโกรธฉันไม่ได้นะเว้ยบังออนสุวรรณีเป็นคนพูดเอง
ทำไมถึงทำขนาดนั้นเนี่ย
ว่าแต่ จูบกับบังออนสุวรรณีไปเมื่อกี้รู้สึกยังไงล่ะอืมไก่ทองพยองเดชนายอยากรู้เหรอก็ไม่ได้อยากรู้หรอกแต่ถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าชอบผู้หญิงแล้วก็บอกฉันก็ได้ฉันจะได้ย้ายออกอ่ะหืมจะให้ฉันบอกได้ไงเราเคยสัญญากันแล้วนี่ว่านายจะเป็นคนพูดก่อนว่านายชอบผู้ชายหรือว่ายังชอบผู้หญิงอยู่เออฉันรู้คำตอบแล้วเหลือแค่คำตอบนายนั่นแหละแล้วคำตอบของนายคืออะไรอ่ะเออวันนั้นที่ฉันอยู่ในห้องน้ำกับบังออนสุวรรณีอ่ะฉันรู้สึกมีอารมณ์มากๆเลยอ่ะ
เอ้ยแก
แต่พอคิดไปคิดมาฉันไม่ได้มีอารมณ์กับบังออนสุวรรณีอ่ะ
อะไรของแกวะหมายความว่าไงวะเนี่ย
คือฉันเห็นบังออนสุวรรณีเขาเอาผ้าเช็ดตัวของเสี่ยวทวารมาใช้อ่ะฉันรู้สึกมีอารมณ์กับผ้าเช็ดตัวของเสี่ยวทวารมากกว่า
ฮะ
<laughs> ก็เลยทำให้ฉันรู้ว่าฉันรักเสี่ยวทวารแล้วอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ต้องหัวเราะเลยบอกมาเลยนะสรุปรู้สึกยังไงฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นั่นนั่นเอาแล้ว
หมายความว่าไงฮะ <laughs> ตอนแรกก็ไม่แน่ใจหรอกนะพอได้จูบกับบังออนสุวรรณีเมื่อกี้แล้วทำให้รู้เลยอะว่าไม่อยากจูบกับผู้หญิงอีกเลยและไม่ได้อยากจูบกับผู้ชายคนไหนด้วยอยากจะลอง กับนายมากกว่าไก่ทองพยองเดชงั้นปะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเรื่องราวให้มันจบก่อนดีกว่าไหมฮะ
<laughs> งั้นเอางี้ในเมื่อฉันกับไก่ทองพยองเดชโดนบังออนสุวรรณีหลอกและนายเองอ่ะก็โดนบังออนสุวรรณีทำให้เสียใจให้งั้นเราทั้งสามคนอ่ะมาร่วมมือกันเอาคืนบังออนสุวรรณีกันหน่อยไหมอืมก็ดีนะ
ถึงจะไม่อยากทำอ่ะแต่ก็เอาด้วยวะน่าสนุกดี
<laughs> ถ้าเล่นด้วยกันหมดแบบเนี้ยเธอเจอแน่บังออนสุวรรณี
คนดีจะรู้ไหมว่าหัวใจพี่คิดถึง คนดีจะรู้ไหมว่ามีใครคำนึงถึง ยังเฝ้ารอและอยากไปหาทุกวันเวลาฉันอยากเจอ ชีวิตเราคงอยู่ไม่ได้ถ้าหัวใจฉันขาดเธอ คนดีจะรู้ไหมว่าหัวใจพี่คิดถึง คนดีจะรู้ไหมว่ามีใครคำนึงถึงยัง